สวัสดีค่ะเบนสุปริยาตั้งรัตนวันโนค่ะ วันนี้เบนพาคุณผู้ชมทุกท่านมาพบกันกับเจ้าแห่งรถบรรทุก ISUZU King of Trucks สำหรับรถบรรทุก ISUZU GXZ 360 แรงม้าค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึง GXZ 360 แรงม้าแล้วนั้นนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะรู้จักกันดี เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งรถบรรทุกสำหรับธุรกิจขนส่งนะคะ กับการบรรทุกหนักนะคะขับขี่ยาวไกลเจ้า ISUZU GXZ 360 แรงม้าคันนี้นะคะทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งการต่อหางต่อท้ายนะคะของ GXZ 360 แรงม้า ก็สามารถต่อได้หลากหลายรูปแบบให้เหมาะสมตามแต่ละอาชีพตามแต่ละการใช้งานค่ะ ส่วนคันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการต่อหางโรเบต3เพลาค่ะ ซึ่งเหมาะกับธุรกิจบรรทุกหนักนะคะ ใช้ในการขนส่งไม่ว่าจะเป็นการขนย้ายเครื่องจักรหนักนะคะ หรือจะเป็นรถแมคโครหรือจะเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่มีน้ำหนักเยอะก็สามารถใช้ GXZ 360 แรงม้าหางโรเบตคันนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะสำหรับ ISUZU GXZ 360 แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ Super Common Rail มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 9,839 ซีซี กำลังสูงสุด 360 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 1,422 นิวตันเมตรค่ะ ถือได้ว่าเป็นยอดสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะในเรื่องของการใช้งานกับระบบเกียร์ที่ทำให้มั่นใจและใช้งานได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ISUZU GXZ 360 แรงม้า เป็นระบบเกียร์แบบ 9 เกียร์เดินหน้าค่ะ โดยที่เป็น 9 เกียร์เดินหน้าแบบ Overdrive และมีเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 8 เป็นเกียร์ Synchromesh นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ในเรื่องของการใช้งานตัวเกียร์นั้นนะคะ ถูกออกแบบมาสำหรับรถหัวลากขนาดใหญ่นะคะทำให้การใช้งานนั้นเต็มไปด้วยประสิทธิภาพใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้กำลังแรงฉุดลากนะคะ ที่ได้ดียิ่งขึ้น ตัวเกียร์นั้นเบาสบายเวลาขับทางไกลก็ไม่เมื่อยเหนื่อยล้าอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนการรองรับน้ำหนักนะคะ ISUZU GXZ 360 แรงม้า มีรูปทรงล้อนะคะ เป็นรูปแบบของล้อกระทะ 7.5 ขอบ 2.5 มาพร้อมกับน็อตล้อ 10 ตัวค่ะ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวล้อมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญยังใช้ยางเรเดียลแบบไม่มียางในถือได้ว่าเหมาะอย่างยิ่งกับการขับขี่ใช้งานในธุรกิจขนส่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับช่วงล่างของ ISUZU GXZ 360 แรงม้านะคะ ตัวช่วงล่างนี้ก็จะมีแขนรับแรงบิดรูปตัว V ค่ะ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรับแรงบิดจากช่วงล่างนะคะ และที่สำคัญแชสซีเนี่ยก็จะเป็นแชสซีแบบเรียบขนาดใหญ่ไร้หัวรีเวทถือว่า 2 สิ่งนี้นะคะ ก็เป็นตัวช่วยดีๆค่ะ กับการใช้งาน ISUZU GXZ 360 แรงม้า เหมาะสมยิ่งนักค่ะสำหรับการบรรทุกในธุรกิจขนส่งค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรื่องราวของระบบเบรกกับการใช้งาน ISUZU GXZ 360 แรงม้านั้น ก็ถือว่าประสิทธิภาพดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะสำหรับระบบเบรกนะคะ เป็นระบบเบรกแบบลมล้วนหรือว่า Full Air Brake นั่นเองค่ะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็ยังบำรุงดูแลรักษาได้อย่างง่ายดาย และนอกจากนี้แล้วยังมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะ ที่ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะขับขี่เดินทางและการเบรกได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรายังมีเรื่องราวของความสะดวกสบายกับ ISUZU GXZ 360 แรงม้าสำหรับห้องโดยสารถือได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟภายในห้องโดยสารนะคะ ที่มีขนาดใหญ่และส่องสว่างมากกว่าเดิมค่ะ หรือจะเป็นตัวเบาะนั่งของคนขับนะคะ ที่เป็นเบาะนั่งแบบถุงลม ก็จะรองรับแรงกระแทกนะคะทำให้เวลาขับขี่ในการเดินทางที่ไกลเนี่ยก็นั่งได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้แล้วระบบกระจกยังเป็นกระจกไฟฟ้า รวมไปถึงระบบล็อกเป็นระบบ central lock นะคะ และที่สำคัญค่ะในเรื่องของความปลอดภัย ถุงลมนิรภัยนะคะแอร์แบ็กทำงานควบคู่กันกับเข็มขัดนิรภัยนะคะ แบบดึงกลับและที่สำคัญยังช่วยลดแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือรถบรรทุก ISUZU GXZ 360 แรงม้ากับการต่อหางโรเบต3เพลาเหมาะกับการบรรทุกหนักในธุรกิจขนส่งนั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจอยากมีรถบรรทุกไว้ใช้งานในธุรกิจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกขนาดเล็ก ขนาดกลาง หรือจะขนาดใหญ่รวมไปถึงรถหัวลากแบบนี้แล้วก็สามารถติดต่อที่ ISUZU ตังปักได้ทั้ง 6 สาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ที่ตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา หรือจะเป็นสาขาจังหวัดชัยภูมิ สาขาอำเภอโชคชัย สาขาอำเภอสีคิ้ว สาขาอำเภอด่านขุนทด และสาขาจอหอใกล้ที่ไหนก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่นั่นค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงื่อนไขสุดพิเศษ โปรโมชั่นโดนใจ รุ่นรถที่เหมาะสมกับการใช้งาน หรือจะเป็นการต่อตัวถังที่หลากหลายรูปแบบก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 044-230881-4 ค่ะ ให้ ISUZU เป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจของคุณ คิดถึงรถบรรทุก คิดถึง ISUZU ตังปัก สวัสดีค่ะ